สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับตามที่เว็บไซต์ฌกสอสมนะครับได้ประกาศรายชื่อทายาทของพี่น้องอสมจำนวน338รายนะครับที่ได้รับเงินสงเคราะห์ในงวดแรกนะครับจำนวนเงิน 418,891 บาท 50 สตางค์นะครับ จากที่ปกติแล้วนะครับอสมเราเสียชีวิต 462 รายนะครับ แต่เอกสารครบเพียง 338 รายนะครับดังนั้นนะครับทายาทนะครับยังส่งเอกสารไม่ครบอีก 124 รายนะครับสำหรับรายละเอียด ทายาทที่ส่งเอกสารครบแล้วและรับเงินใน 338 ศพนี้นะครับ รายละเอียดตามที่หมอชาติได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปและก็รายละเอียดอยู่ในคลิปนี้ก็มีนะครับ คราวนี้ว่าถ้าพี่น้องอสสอสมท่านใดนะครับ ตรวจสอบแล้วไม่มีรายชื่อของเพื่อนสมาชิกเรานะครับที่เสียชีวิตก็แสดงว่า อยู่ใน 124 รายที่ยังไม่ได้รับเงินสงเคราะห์นะครับ ดังนั้นนะครับฝากพี่น้องอสสอสมนะครับที่รู้จักกันนะครับไปแจ้งทายาทด้วยนะครับให้รีบส่งเอกสารหลักฐานโดยเร็วที่สุดนะครับไปยังสมาคมฌกสอสมนะครับ ท่านก็จะได้รับเงินสงเคราะห์นะครับในงวดที่1นะครับจำนวนเงิน 418,891 บาท 50 สตางค์นะครับ ซึ่ง มีทายาทรับไปแล้วจำนวน 338 ศพนะครับยังเหลืออีก 124 ศพนะครับก็ต้องดูแลกันนะครับพี่น้องอสสอสมครับ ก็ฝากแชร์ต่อไปด้วยนะครับถ้ายังติดขัดปัญหาเอกสารอะไรแล้วก็ ให้โทรไปที่สมาคมนะครับเบอร์นี้นะครับเรื่องการขอรับเงินสงเคราะห์นะครับ 094 402 1212 และ 094 970 8909 นะครับดูแลซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าฌกสอสมนี่เป็น สะพานบุญนะครับและก็เป็นสวัสดิการของพี่น้องอสสอสมโดยแท้จริงเลยนะครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆและก็ทายาทของอสสอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจหมอชาติมาโดยตลอดนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ